เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้เรามากันใน People Playground กันเหมือนเดิมนะผมอ่า วันนี้ก็อยู่กันใน mod โอ พี STRV หนึ่งร้อยสามนะผมอ่าเป็น Tank Destroyer Auto Load ของสวีเดนนะผมรูปร่างก็จะอะไรประมาณนี้เลยนะผมโอ้โหมันดีไซน์มันช่างสวยหรูเหลือเกินนะผมโอ้โหเอ้าแต่ทำไมมันพังง่ายขนาดนี้นะผมอ่าเพราะมันเป็น Tank Destroyer ไม่ใช่ Super Heavy Tank นะผมเอ้าทำไมคนสองคนเอ้า เอาอะไรเนี่ยแป๊บเดียวเลยก็ระเบิดแล้วเอ้ยโอเคผมเราจะทำการเสก Tank Destroyer อันนี้มานะผมอ่ารูปร่างก็อะไรประมาณนี้เลยสวยงามนะผมวิธีการใช้งานก็คือถ้าท่านผู้ชมกด M เนี่ยกด M เพื่อยิงนะผมกด N เพื่อขับเคลื่อนรถถังไปข้างหน้ากด R เพื่อ reload นะผมอ่าเออกระสุนอันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็น Armor Piercing Sabot Discarding Shot นะผมอ่าท่านผู้ชมคงจำรถถัง อี หนึ่งร้อย Super Heavy Tank ของเยอรมันได้ผมมันไม่ Super Heavy เลยนะผมอ่าเราจะมาลองดูซิว่าไอ้ปืนของ Tank Destroyer อันนี้เป็นปืน หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะผมแล้วก็มีกระสุน เจ็ด นัดนะผมมี Armor Piercing Discarding Shot นะผมมีประมาณ เก้า อันนะผมอ่าแล้วก็มี Auto Load แล้วก็มีพลทหาร สาม คนนะผมสองคนเนี่ยเป็น Tank Crew อีกคนหนึ่งเป็น เอ็ม จี นะผมอ่า ก็มาลองกันเลยดีกว่าครับผมอ่ากด M เพื่อยิงครับผม ยิงไปแล้วผมอ่าเห็นไหมท่านผู้ชมกระสุนมันจะออกมาแบบนี้ผมแล้วมันก็จะแตกออกเป็นซิกซี่ครับผมเพราะว่าเป็น discarding shot อะไรประมาณนี้ครับผมอ่าแต่ดูนะท่านผู้ชมพอมันจะมาชนปุ๊บอุ้ยนี่ มันทำให้ยิงกระสุนเข้าไปข้างในเป็นกระสุน armor piercing ครับผมก็คือเจาะเกราะยิงเข้าไปข้างในนะผมอ่าไม่ก่อความเสียหายให้กับรถถังในภายนอกครับผมท่านผู้ชมสามารถกดปุ่มนี่เลยผมกด R เพื่อ reload ได้เลยครับผมดูเนี่ยท่านผู้ชมระบบการ reload โอ้โห ดีมากเลยโอเคเราจะยิงไปอีกนะผมแบบ slow motion นี่นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้ดูได้ครับผมอ่าเนี่ยมันจะ discarding shot นะผม ครั้งนี้ดูเหมือน discarding shot จะจะทำงานได้ไม่ทันนะผมโอ้โหอะไรน่าเสียดายเนี่ยถ้าเกิดผม เฮ้ยเฮ้ย เออมันกลับกลายว่ายิงรถถังตัวเองโอ้โหอะไรกันเนี่ยแปลว่าเรา reload มากกว่าสองนัดไม่ได้ครับผมไม่งั้นมันจะเกิดสิ่งเมื่อกี้นี้ขึ้นนะผม มาโอเค เรามาลองอะไรที่มาต่างยุคสมัยกันดีกว่าเช่น เอ็ม โฟร์ Sherman อันนี้ผมก็คือเป็นรถถัง Medium Tank ของอเมริกานะผมอ่าโอเคเรามาลองกันดีกว่าครับผมสาม สอง หนึ่งยิงไปได้ฟืบเจาะเข้าไปครับผมโอ้แต่เสียดายอันนี้ไม่มีครูอยู่ข้างในอ่ะเฮ้ยแต่มันก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย reload ไปใหม่ครับผมเฮ้ยชุบ เพราะว่าระบบ reload มันพังว่ะ <laughs> มัน reload ปุ๊บแล้วมันไปยิงไอ้นี่แทนน่ะไปยิงคน tank crew แทนนะผมเฮ้ย reload ใหม่ไม่พอใจ reload อีกเลย reload อีกโอ้โห reload ไปไปมาจนรถถังทั้งคันระเบิดเลยนะผมเออเราทดสอบความแรงของมันไปแล้วผมไอ้รถถังอันนี้ก็มีปืนเออเนี่ยนะผมมี machine gun ด้วยนะผมอ่าอะไรประมาณนี้เลยนะผม ต่อไปเราเนี่ยจะมาทดสอบความหนาแน่นของมันนะผมโดยการใช้ machine gun อันนี้ผมเหตุใดที่ผมใช้ machine gun ผมว่ามันเป็นปืนเดียวที่เห็นวิถีกระสุนและยิงไปถ้าองศามันได้มันก็จะเด้งแบบนี้ครับผมอ่าเห็นไหม ยิงพลาดได้ไงเนี่ยถ้าเกิดองศามันได้มันก็จะเด้งแบบนี้ท่านผู้ชมอ่าดูนะท่านผู้ชมเห็นไหมมันก็จะเด้งอะไรประมาณนั้นนะผมอ่าสามสองหนึ่งเห็นไหมกระสุนมันจะเด้งอะไรประมาณนั้นนะผมอ่าเห็นไหมท่านผู้ชมโอเคเราจะมายิงใกล้ๆดีกว่าผมจะได้ไม่ต้องซูมเข้าซูมออกนะผมอ่าทางนี้ไม่ต้องซูมเข้าแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมสามสองหนึ่งนี่โอ้โห ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นจุดอ่อนนะผมใช่ไหมท่านผู้ชมเข้าเอียงแบบนี้เนี่ยคือจุดอ่อนแง่แง่นะผม STRV ร้อยสาม มันจะสามารถทำให้กระสุนปืน machine gun อันนี้ให้เด้งได้หรือเปล่าท่านผู้ชมสาม สอง หนึ่ง นี่นะท่านผู้ชม ถ้ายิงองศาแล้วมันได้มันก็จะเด้งแบบนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลย โอเคมาลองกันดีกว่าสาม สอง หนึ่งเห็นไหมท่านผู้ชมถ้าองศามันได้อะกระสุนเนี่ยมันเนี่ยก็จะเด้งอะไรประมาณนี้ครับผมเห็นไหมยิงไม่นะ ยิงไม่กี่วันก็ไม่มีวันเข้านะผมแต่เมื่อกี้มันดันเข้าไปคือโอกาสที่มันจะทะลุมันก็จะน้อยกว่าอะไรประมาณนี้ครับผมอ่าแต่ดูเหมือน เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่าดูเหมือนมันจะไม่ระเบิดแต่มันก็ระเบิดซะแล้วผมโอ้โหน่าเสียดายมากเลยก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงจุดนี้ผมแล้วเราเนี่ยจะมาเอ่อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมถ้าอยากให้ทำอีกก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับผมโอ้โหเละตุ้มเป๊ะนะผม STRV ของพวกเราในวันนี้นะผมโอ้โห ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะครับผม